เราใช้อุปกรณ์ก็คือร่างกายเรา สนองความสุขตัวเองมากกว่านะคนทั่วไป แต่อาจารย์คิดว่า ไอ้ร่างกายที่ตัวเองมีหรือคำพูดสติปัญญาที่ตัวเองมีคือเพื่อแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่น ไม่ใช่เพื่อสนองความสุขของตัวเอง นะซึ่งส่วนใหญ่การสนองความสุขเป็นการสนองความสุขแบบโลกโลกเนาะ แต่การเอาอุปกรณ์ตัวนี้ สอนให้คนอื่นเขามีความสุขที่แท้จริงมันเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งนี่คือชีวิตอาจารย์
10 กว่าปีที่ผ่านมา อาจารย์กำพลเดินทางไปเผยแผ่ธรรมะหลายต่อหลายที่ แม้ร่างกายนี้จะไม่สมบูรณ์แข็งแรงเช่นคนทั่วไป แต่สิ่งที่ท่านทุ่มเทมาตลอดชีวิต นับว่าไม่น้อยเลย เมื่อเทียบกับสภาพร่างกายและเรี่ยวแรงที่มีอยู่
อาจารย์กำพล มีเสน่ห์อันหนึ่งก็คือ อาจารย์ทำให้คนที่ ได้พูดคุยกับอาจารย์ ได้สัมผัสกับอาจารย์เนี่ยลืมไปว่าอาจารย์เป็นอัมพาต หรือลืมไปว่าอาจารย์ จริงๆก็ไม่อยากใช้ครับว่าคนพิการ ก็ จริงๆความเป็นอัมพาตเนี่ย มันหมายความว่าคืออาจารย์ จะเหลือร่างกายอยู่ประมาณสัก 20% เนาะ คำว่า 20% นี่ไม่ได้หมายถึงว่า ร่างกายที่เป็นแขนขาอย่างเดียวแต่ว่าหมายถึงม้ามตับปอดหัวใจอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็ทำงานน้อยลงไปเหมือนกัน นั่นคือตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ จริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยจะมีร่างกายเหลือประมาณสัก 20% แต่อาจารย์ใช้ร่างกายของอาจารย์ให้เป็นประโยชน์ได้เต็ม 100% ในขณะที่พวกเรามีร่างกายเต็ม 100% เนาะแต่ว่าพวกเราใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์ถึง 20% หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
ปลายปี 2557 อาจารย์กำพลเข้ารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แพทย์ตรวจพบมะเร็งตับและคาดการณ์ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือน ไม่ว่าการป่วยครั้งนี้
ศูนย์โรคตับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
จะเกิดจากสาเหตุอะไร ไม่ว่าหมอ
ทุกท่านเนี่ยเดินไปไหนมาไหนได้ก็ผ่อนคลายที่ไหนก็ได้
จะบอกว่าชีวิตของท่าน จะเหลือเวลาอีกไม่ถึง3 เดือน
การฝึกสติในชีวิตประจำวัน
แต่เรื่องราวเหล่านี้ ไม่ได้ทำให้อาจารย์กำพล
มันช่วยได้พอรักษากายนะคำว่ารักษาใจ
วิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองแม้แต่น้อย
มันต้องแบ่งหน้าที่
เพราะท่านตระหนักดีว่า ไม่มีใครหลีกหนีความเจ็บและความตายไปได้
แค่ความโกรธนี่ สังเกตดูไหม เวลาเราโกรธเนี่ยสังเกต
แต่เมื่อเวลาความป่วยไข้มาเยือนเราเนี่ย
ใจมันจะเริ่มร้อน
เราก็ต้องรู้จักยอมรับความจริง เพราะสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดา การยอมรับความจริงเนี่ย มันทำให้เราได้ รู้จักที่จะเรียนรู้ ที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับ ความป่วยไข้ การยอมรับแล้วเรียนรู้ ที่อยู่ความป่วยไข้ให้ได้และเรียนรู้ในการรักษาเนี่ย มันทำให้ใจเราเริ่มผ่อนคลาย เนี่ยการยอมรับทีนี้ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย การที่เราไปต่อต้าน ไม่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วกับตัวเราเนี่ย มันทำให้จิตใจนี่มันหนัก เนี่ยมันจะป่วยทั้งด้านจิตใจและร่างกายเลย
ช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความทุกข์จากอาการของโรค นอกจากญาติธรรมที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจแล้ว มีจำนวนไม่น้อยที่มาขอคำแนะนำในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย อาจารย์กำพล บอกแนวทางสั้นๆจากประสบการณ์ของตัวเองว่า อาการป่วยทางกายก็ให้หมอรักษา แต่อาการป่วยทางใจต้องใช้ธรรมโอสถ ส่วนของผลการรักษาจะออกมาอย่างไรนั้น จะหายหรือไม่หาย เราทำได้แค่เตรียมใจให้ยอมรับ
ถ้าเราไม่เตรียม จิตเตรียมใจให้เข้มแข็งเอาไว้เนี่ย เวลาทุกขเวทนาทางกายแม้เพียงนิดเดียว ใจเราก็ หลุดเข้าไปในกระทุกเวทนาเลย เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ป่วยไข้ซะก่อนแล้วค่อยไปฝึก เพราะว่าไปฝึกตอนที่ป่วยไข้เนี่ย จิตมันจะไม่ค่อยมีกำลัง มันจะท้อแท้หมดกำลังใจ มันจะมีหลายอย่าง ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เรา ป่วยไข้อยู่ เนี่ยมันจะมีหลายอย่างตอนที่เราบางทีเราไม่คิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้ เนี่ยคือไอ้ความวิตกกังวลต่างๆมันจะมากกว่าปกติ เราต้องฝึกเอาไว้ล่วงหน้า ก็ฝึกการภาวนาเนี่ยเจริญสติเจริญปัญญาไว้ เอาไว้เพื่อจะรับมือ เนี่ยกับความป่วยไข้ ที่จะเกิดขึ้นกับเรา
ถึงตอนนี้แม้ช่วงเวลา3 เดือนที่หมอทำนายไว้จะผ่านมาแล้ว แต่มะเร็งร้ายก็ยังคงลุกลามต่อไป ในขณะที่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายหลายคนอาจกำลังเศร้าใจกับความตายที่กำลังจะมาถึง แต่สำหรับอาจารย์กำพลแล้ว ท่านยังคงใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการเจริญสติ เพื่อให้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้เป็นช่วงเวลาที่นำพาชีวิตไปสู่การตายที่ดี
ชีวิตเราก็ผมมองง่ายๆอยู่ได้แค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ในชีวิตวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย เราจะทำอย่างไร ให้นำเอากรรมฐานทั้งหมดเนี่ยมาใช้ กับการใช้ชีวิตเราได้ กับทุกขเวทนากับเรื่องความคิด สุดท้ายแล้วทุกขเวทนามันก็มีแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา สุดท้ายแล้วเวลา วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย มันก็ เพื่อจะเผชิญหน้ากับไอ้ความตายที่มาถึงตัวซึ่งเป็นประสบการณ์ครั้งสุดท้ายนะ ความตายเนี่ยเป็นประสบการณ์ของจิตสุดท้าย ครั้งสุดท้ายของทุกชีวิต เนี่ยคือเรื่องความตาย มันเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลย ในแต่ละคน คิดอย่างนั้นไหม ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะ เรื่องความตายเนี่ยกรรมฐานทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยเพื่อจะเผชิญหน้าตรงนี้แหละ เผชิญหน้าความตายว่า เราจะ ตายแบบดีหรือตายแบบไม่ดี ก็ไอ้ตรงนี้แหละมันวัดกันได้เลย ก็เลยถ้าหากว่าผมล้มหายตายจากไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมอยากจะฝากไว้ที่ว่า เรื่องของ Lighthouse นะ เรื่องของ Lighthouse เนี่ย ก็อยากให้ญาติธรรมทุกคนเนี่ย ไปใช้ ไปพักผ่อน จิตใจ ไปพักจิตพักใจ เนี่ยไปปฏิบัติธรรมก็ได้ เนี่ยเราก็จะมีครูบาอาจารย์จากวัดป่าสุกโต มาสอนเรื่องการเจริญสติเป็นระยะระยะ ทุกคนไปใช้ ที่อยู่ปากช่องนะ ไลท์เฮาส์ที่อยู่ปากช่อง อาจจะเป็น สถานที่สำหรับเป็นตัวแทนผมก็ได้ครับผมชอบเรื่องการปฏิบัติธรรมชอบเห็นคนปฏิบัติธรรม นะและชอบปฏิบัติธรรมซะเอง ก็เลยถ้าใคร ได้ไปใช้ถือว่ามันเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับผมด้วย และกับตัวเขาเองด้วย เนี่ยอยากให้เป็นอย่างนั้น
ทันทีที่หลวงพ่อบอกว่ามือคือกายไม่จำเป็นต้องใช้จิตคิด ผมรู้สึกได้เหมือนกันตื่นสว่างขึ้นมาทันที
วันที่ 9 สิงหาคม 2558 ในงานบูชาคุณหลวงพ่อคำเขียน
เราก็พูดเรื่องความสุขนั่นแหละแต่เราพูด
อาจารย์กำพลได้เดินทางมาร่วมงาน พร้อมกับประกาศแขวนไมค์เป็นครั้งสุดท้าย และกล่าวขอบคุณญาติธรรมทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันตลอดมา
ที่จริงผมอยู่มา เกินโควต้าที่หมอให้เอาไว้ก็ 7-8 เดือนแล้วนะ อยู่มาได้ตั้ง8 เดือน มันพ้นระยะ3 เดือนมาแล้ว แต่ว่ามันมีเหตุนะ มันมีเหตุที่อยู่มาได้ยาวนานถึง กระทั่ง อายุ60พอดี คนที่มี สุขภาพไม่ดีหรือ เป็นชีวิตช่วงสุดท้าย เนี่ย ไม่ต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาเนี่ย อันดับแรกเราต้องมีหมอดี คำว่าหมอดีนี่คือหมอที่มีจิตใจที่จะช่วยเหลือเราจริงๆแล้วก็มียาดี ยาดีนี่ไม่จำเป็นต้องยาราคาแพงๆ เนี่ยเป็นยาสมุนไพรธรรมดา เนี่ย มียาที่มีคุณภาพหน่อย แล้วก็ เครื่องมืออุปกรณ์ <laughs> นะที่สมบูรณ์ นะ ไอ้เรื่องทันสมัยบางทีมันก็ไม่ค่อยทันสมัย แต่ก็พอใช้ได้ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ผู้ดูแลดี <laughs> ผู้ดูแลในเยี่ยมเลยนะคนใกล้ตัวเราเนี่ย อันนี้เป็นองค์ประกอบที่ว่าสำคัญมาก เนี่ยเป็นคนมีจิตมีใจที่จะช่วยเหลือเราจริงๆจากเจ็บหนักมันก็รู้สึกเบาผ่อนคลายลงไปได้ แต่ว่าอันนั้นคือเป็น ประเด็นภายนอก แต่สิ่งที่ ช่วยตัวเราได้จริงนะคือต้องใจดี เนี่ยใจดีสำคัญมาก องค์ประกอบข้างนอกแม้จะดีเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าใจคนไข้ไม่ดีเนี่ย มันก็ไปไม่รอดเหมือนกัน ใจดีต้องรู้จักยอมรับ <laughs> ยอมรับกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับเราแล้ว นะ แล้วก็ต้องรู้จักที่จะ ปล่อยวางบ้างไม่ใช่ว่าจะต้องให้มันหายเสมอไป มันต้องกล้าได้กล้าเสีย หายก็หาย ไม่หายก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็อยู่ของเราไปอย่างนี้แหละ <laughs> โรคร้ายก็ตามถ้าเราตัดความกังวลออกได้เนี่ย โอ้โหมันเกือบ มันหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ ตัดความกังวลออกได้ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ ผมก็ใช้เนี่ยองค์ประกอบ5อย่างเนี่ย <laughs> อาศัยใจดีเป็นหลักไว้ก่อนสิ่งอื่นไม่ดีไม่เป็นไรถ้าใจดีนี่ ใจดีเท่ากับเป็นยาดีนะรักษาได้ทุกโรคทางใจเราใจดีแล้วมันไม่เป็นทุกข์
ตลอดการเดินทางกว่า 60 ปีที่ผ่านมา เส้นทางชีวิตของอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มอาจไม่ได้ราบเรียบเช่นหลายคน หากแต่เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคให้ก้าวผ่านอยู่เสมอ จากชายหนุ่มที่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ สู่ชายพิการผู้ลาออกจากความทุกข์และทุ่มเทชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อสร้างประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันนี้ในช่วงการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิต อาจารย์กำพลบอกไว้ว่า การได้มีชีวิตพ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งก็เพียงพอแล้ว หากลมหายใจยังมี ก็ยังจะทำประโยชน์ต่อไป หากถึงวันที่ต้องตายก็เหมือนการได้กลับไปพักผ่อน เท่านั้นเอง
พอรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคที่ร้ายแรงแบบนี้แล้วเนี่ย มะเร็งขั้นสุดท้ายเนี่ย เป้าหมายทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว นะ ไม่ต้องการอะไร แล้วก็ไม่อยากได้อะไรไม่มีความหวังอะไรทั้งสิ้น มีชีวิตแค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ก็พอแล้ว คิดอย่างนี้มานานนะ เสร็จแล้วจิตใจเนี่ยมันไม่มีความกังวลอะไรหรอก มันตัดความกังวลทุกอย่างเลยกังวลว่ากลัวจะไม่ได้สิ้นทุกข์ กลัวจะไม่ได้บรรลุธรรมกลัวจะ ไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้เต็มที่ ไม่มีความกังวลสิ่งนี้เลย เราขอมีแค่อยู่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ถ้าวัน